ชัยพัฒน์ก็ได้อันนี้ก็เป็นคู่ที่เขาแข่งกันมาตลอด แต่ชัยพัฒน์ไม่น่ากลัวหรอกลูก นะคะ เอาละค่ะนักเรียนมาดูเป็นความรู้เดิมนะคะโจทย์ปัญหาร้อยละกับการซื้อขาย ซึ่งตอนนี้คุณครูตรวจงานแล้วคุณครูค่อนข้างที่จะรู้สึกว่านักเรียนดีขึ้น เพราะนักเรียนเริ่มเข้าใจขึ้นเริ่มทำงานชัดเจนขึ้นอยู่แต่เพียงว่านักเรียนอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่โอเคเนื่องจากว่านักเรียนยังไม่สามารถเป็นไทยกับตัวเอง นักเรียนบอกทำไมเราก็เป็นคนไทยคำว่าเป็นไทยนี่คือเป็นอิสระกับตัวเองคือนักเรียนไม่ยอมแยกความขี้เกียจออกจากตัวของเรา ถ้านักเรียนเอาความขี้เกียจออกจากตัวของเราได้เมื่อไหร่ปั๊บนักเรียนก็จะโอเคขี้เกียจตรงไหนอะ แค่ขีดเส้นยังไม่ขีดเลย วิธีทำขีดเส้นสองเส้นอะไม่ขีดเก็บไว้ครูขีดเขียนวันที่เขียนวันที่ วันที่เท่าไหร่ครูไปคิดเอาเองไม่เขียนเนี่ยคือนักเรียนยังไม่เป็นไทยกับตัวเองฝากไว้นะพยายามอีกนิดหนึ่งแล้วนักเรียนก็จะโอเคหมดนะคะ ที่นักเรียนเรียนผ่านไป ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะ คือการหาราคาขายจากราคาทุน คุณครูให้แค่ประโยคตรงนี้ใครบอกคุณครูได้บ้างว่าบรรทัดที่หนึ่งเทียบอย่างไร การหาราคาขายจากราคาทุน ครูให้แค่นี้ใครอธิบายได้ว่าบรรทัดที่หนึ่งเป็นอย่างไร ไม่ใช่ คุณครูให้แค่ประโยคตรงนี้ว่าการหาราคาขายจากราคาทุน ใครจะอธิบายยกมือ หมายความว่าอย่างไร สวสินได้ไหม คิดอยู่ แค่ตรงนี้ใครอธิบายได้มันหมายความว่าอย่างไร การหาราคาขายจากราคาทุน ชยบรคิดออกยัง ยัง ไม่ได้ ชยพัฒน์บอกไม่รู้จะถูกหรือเปล่าครูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะหนูไม่พูดถ้าถ้าหนูพูดแล้วครูจะทราบว่าหนูตอบถูกหรือผิด บอกแล้วผิดก็ผิดแบบมั่นใจไม่มีใครตอบใช่ไหมคะ การหาราคา ขายจากราคาทุนแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั้นคือราคาขายจับประเด็นตรงที่ว่าการหาราคาขายถูกไหมคะ ก็หมายความว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนั้นคือราคาขายดังนั้นบรรทัดที่หนึ่งเวลาเทียบบรรทัดที่หนึ่งก็เอาราคาขายไว้ทางท้ายสุดโดยเริ่มต้นเอาราคาทุนมาก่อนใช่หรือไม่ใช่ปรบมือให้คุณครู อ่า ตรงกับที่คิดไหมชยพัฒน์ ไม่ได้คิดไม่ตรงเลยเอาละค่ะไม่เป็นไรนะคะ หมายความว่านักเรียนเอาราคาขายไว้ท้ายสุดโดยเอาราคาทุนนั้นขึ้นต้นมาก่อนแก้ตัวใหม่ค่ะแก้ตัวใหม่แล้ววันนี้ถ้าคุณครูจะบอกว่าการหาราคาทุนจากราคาขาย อ่าสาวสินเอาใหม่ให้สาวสินลูก อ่าหมายความว่า
โจทก์ต้องการทราบราคาทุนครับ
โจทย์ต้องการทราบราคาทุนดังนั้น
ก็ต้องเอาราคาขายไว้ข้างหน้าแล้วเอาราคาทุนไว้ข้างหลังครับ
ต้องเอาราคาขายมาก่อนโดยเอาราคาทุนไปไว้ด้านหลังถูกต้องปรบมือให้สาวสินค่ะ คณิตศาสตร์นั้นให้อะไรมาเราต้องมีความคิดมันต้องสามารถแตกออกไปได้อีกนะคะ เอาละค่ะไม่ว่านักเรียนจะเทียบอย่างไร ที่สำคัญก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อ่านโจทย์ปั๊บนักเรียนต้องให้ทราบว่าอะไรคือส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะโจทย์กำหนดให้ถ้ากำหนดมาให้ในรูปของร้อยละแสดงว่าเราต้องทำอย่างไร ถ้ากำหนดมาให้ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แสดงว่า ต้องแปลความหมายอ่ะปรบมือให้ธนัญชิดาตอบก่อน เราต้องแปลความหมายเวลาแปลความหมายส่วนใหญ่แล้วจะกำหนดมาคือกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาแปลความหมายจะมีแค่เพียงสามคำถูกไหมคะ หนึ่ง ราคาทุนถ้าไม่ขาดทุนก็เป็นกำไรและอีกหนึ่งคำก็คือราคาขายนะคะอ่ะลองทบทวนความรู้เดิม ขาดทุนหกเศษหนึ่งส่วนสองเปอร์เซ็นต์หมายความว่าตอบพร้อมกัน เก่งมากแต่ยังขาดอยู่อีกประมาณไม่กี่คนที่ยังไม่ได้ เอาใหม่นะคะเพิ่มขึ้น กำไร เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยปรบมือให้ทุกคนค่ะเก่งมาก นักเรียนที่อยู่ปลายทางเวลาเพื่อนต้นทางตอบต้องตอบด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองไปทวนสักหนึ่งข้อเป็นความรู้เดิมของเมื่อวานนี้ นะคะเผื่อว่านักเรียนบางคนที่ทำการบ้านไม่เข้าใจศาสินาซื้อแหวน หนึ่งหมื่น บาท ขายได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ศาสินาขายแหวนไปราคาเท่าใด โจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์ต้องการทราบอะไร นักเรียนให้คำตอบคุณครูล่วงหน้าได้ไหมคะว่าคำตอบที่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น ทำไมถึงต้องมากกว่าเพราะ เพราะได้กำไรวันนี้เก่งมากเพราะได้กำไรเอาละค่ะต่อไปดูต่ออะไรคือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเอาแปล ดีมากสามส่วนเลือกมาเมื่อกี้นักเรียนบอกคุณครูว่าโจทย์ต้องการทราบราคาขายดังนั้นนักเรียนต้องเอาราคาขายไว้ทางท้ายสุดดังนั้นบรรทัดที่หนึ่งเอาพูดพร้อมกัน บรรทัดที่สอง ดีมากเอาเลยค่ะทำอย่างไรได้ ตัดศูนย์ท้ายได้กี่ตัว สองตัวหนึ่งหนึ่งต่อไปตัดศูนย์ตรงกลางหนึ่งร้อยห้าได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้ถ้าอยู่ตรงกลางตัดไม่ได้ครบหรือยัง ครบแล้วเอาหนึ่งร้อยห้าคูณหนึ่งร้อยคำตอบได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาททราบไหมคะว่าขายแหวนไปนี้ได้กำไรกี่บาท ห้าร้อยบาทเอาละค่ะห้องสามใช้ได้เก่งมากปรบมือให้ค่ะ อันนี้คือความรู้เดิมนะคะไม่ใช่เฉพาะห้องสามห้องสองก็เก่งสำหรับที่มาวันนี้นะคะเอาละค่ะ เป็นความรู้ใหม่ทีนี้ความรู้ใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ทำไมคะชูศักดิ์เป็นอะไร ชูศักดิ์และหัวเราะชูศักดิ์คือใคร เนี่ย ชูศักดิ์ขายเสื้อตัวหนึ่งราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชูศักดิ์ซื้อเสื้อราคาเท่าไหร่ อ่ะ เอาผมจะอธิบายอธิมากเลยสาวสินยกมือทันทีอ่ะอธิบาย อธิบายจากโจทย์เลยเพิ่งครูไม่ถามและยกมือเลยอธิบายเองอ้าวเริ่ม
กำไรยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวจากโจทย์นี้ลองลองลองวิเคราะห์โจทย์ก่อน ในโจทย์ข้อนี้โจทย์ต้องการทราบอะไรเอ่ย
โจทย์ต้องการทราบ ราคาทุนครับ
โจทย์ต้องการทราบราคาทุนมีไหมจงหาราคาทุนมีไหมคะไม่มีแต่คำว่าราคาซื้อนั่นก็คือราคาทุนถูกต้องต่อไปดังนั้น
ทุน ดังนั้นก็หาเอา
เวลาเทียบนี้ต้องเอา
เอาราคา เอา
เอา
ราคาขายขึ้นครับ
เอาราคาขายขึ้นก่อนเอาราคาทุนไว้ทาง
ข้างหลัง
ท้ายสุดอ่ะถูกต้องปรบมือให้ค่ะถูกต้อง อ่ะชยพัฒน์พูดต่อพอเราทราบแล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบต่อไปจากประเด็นของโจทย์เราต้องจับอะไรอีกส่วนที่โจทย์ ส่วนที่โจทย์ กำหนดให้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรเอ่ย ถูกต้องปรบมือให้ค่ะ อ่าสลาลันสลาลันแปลเลยค่ะกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า
ทุนหนึ่งร้อยบาท กำไรยี่สิบห้าบาท
อ่า
ราคาขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
พูดจาอ่อนหวานนะ อ่ะถูกต้อง อ่ะต่อไปฐานะค่ะ มีสามส่วนเมื่อกี้สวสินก็บอกบอกไว้แล้วนะอย่าผิดนะเขาบอกว่าข้อที่โจทย์ต้องการทราบราคาขายทำอย่างไรดังนั้นบรรทัดที่หนึ่งค่ะ บรรทัดที่หนึ่งเตรียมไว้นะแถวสองต่อไปห้องสามแล้ว เมื่อกี้สวสินบอกว่าอย่างไร สวสินบอกข้อนี้โจทย์ต้องการทราบราคาทุน เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบราคาซื้อดังนั้นต้องเอาราคาทุนไว้ทางท้ายสุดให้แก้ตัวอีกครั้งเดียว ราคาขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทราคาทุนหนึ่งร้อยบาทถูกต้องปรบมือให้ค่ะ สารัตต่อไป
ราคาทุน
ทุนตรงไหนทุน ตรงไหนทุน
ราคาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
เท่าไหร่นะ ก็นั่นก็เป็นบรรทัดที่หนึ่ง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถ้าราคาขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทผู้ต่อ
ราคาทุน
ราคาทุนถูกต้องส่งไม่ต่อชยุพรอ่ะ พูดมาอะไร
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่มีบาทนะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าต่อไปเฮ้ยยังยัง เอาไม่กลับมาโอ้โหพูดแค่ตัวเดียวเอง อ่าพูดต่อ
คูณ
คูณ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย
ถูกหรือผิดสุทน ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิดอ่ะแก้ ดูนะน้องดูนะลูก คูณ
คูณ
คูณ ไม่ต้องมองเพื่อน
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า
ไม่มั่นใจส่งไปที่ณรงค์ธรคูณ
คูณหนึ่งร้อยส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ
ถูกต้องปรบมือให้ณรงค์ธรค่ะ อ่า ข้อนี้ตัดทอนได้ไหม ตอบพร้อมกันตัดทอนได้ไหมคะใช้จำนวนนับใดตัดทอน โอ้โหไปไกลยี่สิบห้าก็ได้ค่ะ ยี่สิบห้าตัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ ห้า ยี่สิบห้าตัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้ ได้เจ็ดได้เจ็ดตัดต่อได้อีกไหมคะ จำนวนนับใด ห้า ห้าหารห้าได้ หารยี่สิบเออโทษทีหารหนึ่งร้อยได้ ได้ยี่สิบแล้วหารห้าได้หนึ่งหมดยังคะ หมดแล้วหมดแล้วทำอย่างไร เอาไปคูณเจ็ดคูณยี่สิบได้เท่ากับ แสดงว่าราคาทุนเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแสดงว่าชูศักดิ์ซื้อเสื้อมาราคาตัวละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วขายไปตัวละเท่าไหร่ แสดงว่าได้กำไรตัวละเท่าไหร่ ได้กำไรตัวละ สามสิบห้าบาทนักเรียนต้องบอกได้นะคะบอกได้เอาละค่ะถามว่าความรู้ใหม่มันยากกว่าความรู้เดิมไหม ไม่ยากเลยดังนั้นนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาก่อน